ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยขาบ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับประชาชนในชุมชน ให้มีองค์ความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพ โดยเน้นสมาชิกของกลุ่ม โครงการสร้างป่า สร้างรายได้ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อแก้ปัญหาและเร่งฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารที่ถูกทำลาย ด้วยรูปแบบและหลักวิธีการผสมผสาน การบูรณาการร่วมกัน ทั้งความรู้ด้านป่าไม้ เกษตร หลักการเศรษฐศาสตร์และกฎหมาย โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เป็นกลไกขับเคลื่อนงาน มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย กรมป่าไม้ กรมวิชาการเกษตร กรมพัฒนาที่ดิน กรมส่งเสริมการเกษตร กรมการปกครอง สำนักงานกศน.และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จากต้นทุนที่ชุมชนบ้านห้วยขาบมี ทั้งพื้นที่ ผลผลิต ตลอดจนถึงองค์ความรู้ต่างๆ ครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยขาบ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และช่องทางสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน จึงได้ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของประชาชน โดยร่วมกับภาคีเครือข่าย ให้ชุมชนมีศักยภาพในการบริหารจัดการ และสามารถพึ่งตนเองได้ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกกาแฟบ้านห้วยขาบ ภายใต้ตราผลิตภัณฑ์กาแฟของกลุ่มในชื่อ ลัวคอฟฟี่ สามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกาแฟได้หลากหลาย การรับการส่งเสริมสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันขับเคลื่อน ส่งเสริม สนับสนุน จัดกระบวนการเรียนรู้ ตลอดจนถึงปัจจัยด้านงบประมาณและวัสดุอุปกรณ์
ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยขาบได้ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ให้มีความรู้และทักษะการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะสมาชิกโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ เพื่อเร่งฟื้นฟูป่าต้นน้ำที่ถูกทำลายไปค่ะ การดำเนินงานโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันขับเคลื่อนมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ปลูกไม้โตเร็ว ไม้ท้องถิ่นและไม้เศรษฐกิจ โดยเฉพาะพันธุ์กาแฟอาราบิก้า โดยให้ประชาชนนำไปปลูกร่วมกับป่าในพื้นที่ของตนเอง เป็นคนปลูกเองและดูแลต้นไม้เอง เพื่อให้เกษตรกรมีความหวงแหน และสามารถเก็บผลผลิตที่ได้จากพืชที่นำไปปลูกร่วมกับไม้ป่าในพื้นที่ทำกินของตน เพื่อไปจำหน่ายให้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ประชาชนในพื้นที่ บ้านห้วยขาบ โดยเฉพาะสมาชิกโครงการสร้างป่าสร้างรายได้นะคะ จะมีรายได้จากการนำกาแฟไปจำหน่ายให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยขาบ และทางกลุ่มก็จะมีการแปรรูป โดยวิธี Honey Process คือการนำกาแฟไปสีโดยไม่ล้างเมือกค่ะ และก็นำไปตาก สีของเมล็ดกาแฟที่ได้จะมีสีด่างดำ หอมและก็มีกลิ่นและมีคุณภาพดีค่ะจากต้นทุนที่ชุมชนบ้านห้วยขาบมีทางพื้นที่ผลผลิตและองค์ความรู้ต่างๆ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยขาบได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและช่องทางสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน จึงได้เกิดกระบวนการเรียนรู้การมีส่วนร่วม และส่งต่อสู่ท้องถิ่นของตนเองเป็นการส่งต่อความรู้อย่างยั่งยืน มีอาชีพมีรายได้จากกาแฟ ภายใต้โครงการสร้างป่าสร้างรายได้อย่างแท้จริงค่ะ
ผลการดำเนินงานพบว่า จากการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการให้กับสมาชิกกลุ่มสร้างป่าสร้างรายได้จำนวน ห้าสิบสอง คน สมาชิกได้รับความรู้เรื่องการผลิตกาแฟครบวงจรแบบบูรณาการ ทำให้มีองค์ความรู้และประสบการณ์ สามารถผลิตกาแฟแบบครบวงจร สู่การเพิ่มมูลค่าผลผลิต มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ผลิตภัณฑ์กาแฟของกลุ่มในชื่อลัวคอฟฟี่สามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่หลากหลาย เช่น สบู่กาแฟ ชาดอกกาแฟ เกลือสครับกาแฟ เป็นต้น
ในส่วนของกระบวนการดำเนินงานครับทางคุณครูเองก็ได้ไปศึกษาข้อมูลชุมชนบริบทสภาพปัญหา และแล้วก็นำข้อมูลเนี่ยกลับคืนเข้าสู่เวทีชุมชนนะครับขั้นที่สองก็มีการพูดคุยกับผู้ที่จะเข้าร่วม โครงการผู้นำชุมชนเพื่อที่จะศึกษาศักยภาพของชุมชนและต้นทุนที่มีของหมู่บ้านนะครับขั้นที่สามนี่คือการจัดตั้งกลุ่มเนี่ยทางคุณครูเองก็ได้สร้างความเข้าใจให้กับผู้นำชุมชนนะครับสร้างความเข้าใจแนวคิดหลักการและวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อที่จะ ให้มีการดำเนินงานกับกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับขั้นที่สี่ทางคุณครูเองกับผู้นำชุมชนและผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยได้มีการร่างระเบียบข้อตกลงร่วมกันนะครับและแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อที่จะจะทำเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องและร่วมกันวางแผนการดำเนินงานขั้นที่ห้าครูได้ติดตามสนับสนุนและประสานภาคีเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการครับ
ครับก็สืบเนื่องจาก ปีหกปีปีห้าหกนะครับก็ทางกศนและหน่วยงาน ในพื้นที่นะครับก็ได้มีโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ขึ้นมา ก็ โอกาสที่ได้เข้าร่วมโครงการตรงนี้ก็สืบเนื่องจาก ได้รับการประสานงานจากทางครูกศน แล้วก็ทำประชาคมในหมู่บ้านเพื่อ หากลุ่มนะครับกลุ่มสมาชิกที่จะเข้าร่วมโครงการเมื่อปีห้าหกครับ ประโยชน์ของโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ เดิมทีเนาะ ชาวบ้านที่นี่ ก็ไม่มีโอกาสที่จะ ทำการเกษตรเพื่อเพื่อค้าขายนะครับเรามีโอกาสได้ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็มาปลูกกาแฟนะครับ ประโยชน์ที่เราได้รับนะครับก็ ทางชาวบ้านเองก็ได้ได้มีรายได้จากจากการปลูกกาแฟตรงนี้นะครับด้วย สภาพพื้นที่ก็เราก็ได้ได้พื้นป่านะครับ ขึ้นมาเดิมเดิมที่เราพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ก็ปลูกข้าวนะครับปลูกข้าวไร่นะครับตอนตอนที่ยังไม่มีโครงการนะครับเราเพิ่ม ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ เพิ่มแหล่งน้ำ เดิมที่ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเป็นภูเขาหัวโล้นทำทำไร่ข้าวทั้งหมด ชุมชนที่ได้มาพื้นป่าตรงนี้ เราได้มาเพราะโครงการตรงนี้นะครับที่ที่ข้างล่างก็เป็นเป็นกาแฟข้างบนก็เป็นต้นไม้ เป็นผลพลอยได้ของโครงการตรงนี้ครับโดยโดยโดยเฉพาะคุณภาพชีวิตของของคนที่นี่นะครับเดิมเดิมที่เราเราเราไม่มีรายได้นะครับจาก จากการ ผลิต สินค้าทางการเกษตรเราทำไร่ข้าวกินข้าวอย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้ตั้งแต่โครงการเข้ามานะครับเราก็ ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเรามีรายได้จากการขายกาแฟให้โดยเฉพาะสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการจำนวนห้าสิบกว่าคนเนี่ยเขาก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจากจากเดิมนะครับ
ค่ะ จากที่เราเป็นผู้ปลูกกาแฟนะคะ ก็เกิดการพัฒนากาแฟขึ้นทำให้เกิดการแปรรูปโดยการมีภาคีเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกศน ภาครัฐและภาคเอกชนทำให้เกิดกาแฟแบรนด์ลัวคอฟฟี่ขึ้นค่ะ โดยที่แบรนด์ลัวคอฟฟี่ของเราค่ะ ก็จะมีการเกิดตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น
จะมีชาดอกกาแฟ
ค่ะ
กาแฟคั่วนะคะกาแล้วก็กาแฟดริป มีสบู่กาแฟสครับ แล้วก็เจลอาบน้ำค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการพัฒนาแล้วก็แปรรูปกาแฟที่เกิดจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกกาแฟบ้านห้วยขาบค่ะ
การส่งเสริมอาชีพตามโครงการสร้างป่า สร้างรายได้ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากกาแฟของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านห้วยขาบ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน นอกจากจะเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิต สร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มชาวบ้านแล้ว อีกส่วนหนึ่งจึงเป็นการปลูกจิตสำนึก สร้างความตระหนักถึงการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่า ส่งผลให้เกิดความสามัคคี ชุมชนมีความเข้มแข็ง เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนสังคมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป